มานั่ง
นั่งกินเหล้ากินเบียร์นะครับพี่น้องฟังเพลงซึ้งกันแล้วก็ยาวต่อ
ทุกวันนี้จะบอกให้นะ ไอ้ อะไรนะ
ไอ้รับ
รักเหรอมึงไปขโมย
ของพี่ไม่ชัดเท่าไหร่
จะบอกให้
ไอ้รัก
ของพี่ของแท้อย่างเงี้ย
รัก
ของกูก็แท้
รักเหรอ
ของปลอมมัน
จะบอกให้ ทุกวันนี้กูไม่เคย
เสียงจากผู้ชายคนหนึ่ง
มึงจะอะไรกับกูมากมาย
อ๋อพูดให้จบเลย ไม่เคยอะไรวะ
นะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยอะไร
เปลี่ยนเลย
จะบอกให้
ไอ้ก็ไปนั่งด้วยกันนั่งฟัง
กูไม่เคยไปอะไรกับมึงหรอกบอกให้นะทุกวันนี้กูไม่เคยจะยุ่งกับผู้ชายเลยนะ กูกินแต่เหล้ากินเมาแต่เบียร์
ที่เราเสร็จแล้วก็ไปนอนกับไอ้
แต่พี่ก็
น้องบอกแม่บอก
แต่เห็น
งง
ยอมรับเลย
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
อีปุ้ยอย่างเงี้ย
บอกให้
ดี
ถ้าเกิดกูกินเหล้ากินเบียร์นะ
อันตรายที่เล่นเล่นใช่ใช่เออ
มึงอย่า
กลับมาก่อน
จัดตูจ้ะ
ฉัน
เย้
ทำไมพี่นะ